อลิซเป็นเด็กช่างฝัน หนึ่งในหลายร้อยหลายพันคนที่มีอยู่บนโลกนี้ และจากจินตนาการของเธอทำให้เรารู้ว่าอลิซเป็นเด็กที่ชอบเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ และมีความกระตือรือร้นอยู่ตลอดเวลา แถมยังมีความคิดแปลกๆที่ไม่เหมือนใครอีกด้วย เรื่องราวการผจญภัยของอลิซนอกจากจะสนุกสนาน ชวนติดตามในแบบเด็กๆแล้ว การพูดจาโต้ตอบกันของตัวละครยังสามารถเรียกรอยยิ้มและความชื่นชมให้เกิดขึ้นในใจของผู้แปลได้ไม่น้อย เพราะในคำพูดเหล่านั้นไม่เพียงแต่จะสอดแทรกอารมณ์ขันที่เกิดจากความไร้เดียงสาของอลิซและเพื่อนๆในโลกแห่งจินตนาการของเธอเท่านั้น แต่ยังมีการสอดแทรกความคิดแปลกๆ ซึ่งบางทีเราก็คิดไม่ถึงมาก่อนเหมือนกัน ผู้แปลคิดว่าสิ่งเหล่านี้แหละที่เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของหนังสือเล่มนี้ และยังเป็นการแสดงให้เห็นถึงความสามารถของผู้ประพันธ์ได้เป็นอย่างดีอีกด้วย จึงไม่น่าแปลกใจเลยที่อลิซผจญภัยในแดนมหัศจรรย์จะเป็นวรรณกรรมอมตะที่ครองใจผู้อ่านมาตลอดทุกยุคทุกสมัย นี่คือบทเกริ่นนำของอลิซผจญภัยในแดนมหัศจรรย์ฉบับภาษาไทยค่ะ สุดยอดวรรณกรรมเยาวชนคลาสสิกเรื่องนี้ถูกตีพิมพ์ครั้งแรกในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบห้า เขียนโดยลูอิส แคโรล นักเขียนชาวอังกฤษ ซึ่งเป็นเรื่องราวการผจญภัยของเด็กหญิงอลิซที่ตกลงไปในโพรงกระต่าย วรรณกรรมคลาสสิกเรื่องนี้ถูกนำมาถ่ายทอดในรูปแบบภาพยนตร์และการ์ตูนแอนิเมชันมาตั้งแต่สมัยภาพขาวดำค่ะ แต่เสน่ห์จากการเล่าเรื่องราวในจินตนาการของเด็กเพื่อหลบหนีออกจากโลกแห่งความเป็นจริง ยังคงมีอยู่ในเด็กทุกรุ่นทุกวัยค่ะ ปฏิเสธไม่ได้ค่ะว่าครั้งหนึ่งเราเองก็เคยสร้างโลกในความฝันเอาไว้เหมือนกัน ประเด็นนี้จึงถูกนำมาเล่าผ่านรูปแบบภาพยนตร์อยู่หลายต่อหลายครั้งค่ะ คลิปนี้แอนมากำลังจะพูดถึงภาพยนตร์ที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเนื้อเรื่องของวรรณกรรมเยาวชนที่มีชื่อว่า Alice Adventure in Wonderland ซึ่งถูกตีความออกมาในรูปแบบต่างๆ ต้องบอกเลยว่าหลังจากที่แอนมาหาข้อมูลมาแล้วเนี่ยก็พบว่ารูปแบบการเล่าเรื่องในหนังให้มีตัวละครเด็กใช้จินตนาการเพื่อหลบหนีจากโลกแห่งความเป็นจริง มีอยู่หลายเรื่องเลยล่ะค่ะ คลิปนี้เราขอเริ่มจากหนังและซีรีส์ที่ดัดแปลงมาจาก Alice in Wonderland แต่ยังคงรูปแบบเดิมเอาไว้อยู่ ซึ่งมีดังนี้ค่ะ หนึ่ง Alice in Wonderland ในปี สองพันสิบ และ Alice Through the Looking Glass ในปี สองพันสิบหก หนัง Live Action จากดิสนีย์ซึ่งนับว่าเป็นเรื่องแรกๆ ที่ทำให้เกิดกระแสการสร้างหนัง Live Action ขึ้นมา ซึ่งอาจจะต่างจากหนังรีเมคที่ไม่ได้มีกฎตายตัวว่าจะต้องเหมือนกับในการ์ตูนต้นฉบับเป๊ะๆ ทำให้ Alice in Wonderland ในเวอร์ชันนี้มีความแปลกใหม่ ผสาน Special Effect สุดตระการตา และคว้ารางวัลออสการ์ไปถึงสองตัว ในต้นฉบับหนังสือ Alice in Wonderland เป็นเพียงเด็กผู้หญิงตัวน้อยๆ จอมฝันเฟื่อง แต่ในฉบับภาพยนตร์ของดิสนีย์ถูกเล่าใหม่ผ่านอลิสในวัย สิบเก้า ปี ที่ครั้งหนึ่งเคยเข้ามายังดินแดนมหัศจรรย์ แต่เมื่อเติบโตเป็นวัยรุ่น ก็ลืมเลือนความฝันนั้นไปตามกาลเวลา ในระหว่างที่อลิสกำลังจะถูกขอแต่งงานจากการบังคับของผู้ใหญ่ โดยที่เธอไม่เต็มใจ เธอก็ได้วิ่งตามเจ้ากระต่ายขาว และกลับเข้าสู่อันเดอร์แลนด์อีกครั้ง เรื่องราวในภาพยนตร์เป็นการนำเอาเนื้อหาจากในหนังสือทั้ง Alice Adventure in Wonderland เล่มแรก และ Through the Looking Glass เล่มสอง มาผสมกัน และเล่าเรื่องใหม่ผ่านมุมมองของอลิสที่กำลังจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ ทำให้เราได้เห็นความแตกต่างเมื่อดูภาพยนตร์การ์ตูนแอนิเมชันของดิสนีย์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด ที่ล่องลอยไร้แก่นสาร แต่แฝงนัยยะขี้สงสัยของเด็กผู้หญิงตัวน้อยคนหนึ่ง ในขณะที่ภาพยนตร์ Alice in Wonderland ในปี สองพันสิบ เพิ่มเติมภูมิหลังของตัวละคร และสร้างภารกิจให้อลิสต้องไปปราบแจ็บเบอร์วอกกี้ สะท้อนถึงเด็กที่กำลังจะเติบโตไปเป็นผู้ใหญ่ที่มีภาระหน้าที่ให้ต้องรับผิดชอบ หรือแม้แต่ตัวละครอย่างแมทเทอร์ที่ในการ์ตูนออกจะดูบ้าบิ่น ก็ได้ถูกเพิ่มเติมมุมมองความเป็นมนุษย์ที่มีความรู้สึกอื่นๆ นอกเหนือจากความบ้า เพราะกำลังจะถูกอำนาจกดขี่จากระบอบการปกครองที่ไม่เป็นธรรมของราชินีแดง และภาคต่ออย่าง Alice Through the Looking Glass ที่ได้เพิ่มเติมเนื้อเรื่องให้อลิสย้อนกลับไปแก้ไขเรื่องราวในอันเดอร์แลนด์อีกครั้ง สอง Once Upon a Time in Wonderland ในปี สองพันสิบสาม และ สองพันสิบสี่ ในนิทานทุกเรื่องมักจะมีตอนจบที่แสนสุข แต่เราไม่เคยรู้เลยว่าหลังจากตอนจบที่แสนสุขเหล่านั้นมันจะเป็นยังไง Once Upon a Time คือซีรีส์ที่จะเล่าถึงเรื่องราวของเหล่าตัวละครในนิทาน หลังจากนั้นค่ะ เรื่องราวของเอมม่าสาววัย ยี่สิบแปด ที่อยู่ๆเธอก็ได้พบกับเด็กชายเฮนรี่ที่อ้างว่าเป็นลูกชายแท้ๆของเธอ ทั้งๆที่เธอยังไม่มีแฟนเลยด้วยซ้ำ เฮนรี่บอกว่าแท้จริงแล้วเอมม่านั้นเป็นลูกสาวของสโนไวท์กับเจ้าชายค่ะ และพาเธอไปยังเมืองสตอรี่บรูคซึ่งคนในเมืองนี้ทุกคนคือตัวละครจากเทพนิยาย ที่ถูกลบความทรงจำด้วยคำสาปของแม่มดใจร้าย แล้วถูกส่งมารวมกันอยู่ในเมืองนี้ค่ะ โดยที่มีแม่มดใจร้ายเป็นนายกเทศมนตรีของเมืองนี้อยู่ และตามคำทำนายนั้นเอมม่าเท่านั้นค่ะที่จะช่วยแก้คำสาปนี้ได้ Once Upon a Time เป็นซีรีส์จากช่อง เอ บี ซี ซึ่งอยู่ในเครือของ Walt Disney ค่ะ ทำให้ตัวซีรีส์สามารถนำตัวละครดังๆจากดิสนีย์มาใส่อยู่ในซีรีส์ได้มากเท่าที่ควรเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเหล่าเจ้าหญิงอย่าง Snow White เบล มูหลาน รวมไปถึงอันนาและเอลซ่าด้วย โดยซีซั่นแรกนะคะ จะมีตัวละครจากนิทานเรื่องอลิซในดินแดนมหัศจรรย์อย่าง Mad Hatter ที่ได้เข้ามามีบทบาทสำคัญบางอย่าง โดยตัวละครนี้จะมีความสามารถในการใช้หมวกทะลุมิติได้ค่ะ จึงเป็นที่มาของ Once Upon a Time in Wonderland ซีรีส์ภาคแยกของ Once Upon a Time ที่แยกออกมาเล่าเรื่องราวย้อนอดีตไปยังอีกมิติหนึ่งที่มีชื่อว่า Wonderland ที่มาพร้อมกับตัวละครจากอลิซในดินแดนมหัศจรรย์ครบองค์เลยค่ะ สาม Phoebe in Wonderland ในปี สองพันแปด หนังเรื่องนี้หยิบเอาอลิซในดินแดนมหัศจรรย์มาเปรียบเทียบกับการเติบโตของเด็กผู้หญิง ผ่านมุมมองของหนูน้อยฟีบี้ที่ต้องเผชิญกับปัญหาบางอย่าง ทำให้หนูน้อยคนนี้แตกต่างกว่าเด็กทั่วไป รวมถึงความเข้มงวดของผู้เป็นแม่ ทำให้เธอใช้จินตนาการสร้างโลกของตัวเองขึ้นมาเพื่อหลบหนีจากความเป็นจริง Phoebe in Wonderland นำแสดงโดยเอลเฟนนิงค่ะ ในเรื่องเธอยังเป็นเด็กน้อยตัวเล็กๆอยู่เลย แต่ก็ตีบทแตกได้ตลอดทั้งเรื่องเรียกได้ว่าความสามารถทางการแสดงเกินวัยจริงๆค่ะ เรื่องนี้อาจจะต่างจากสองเรื่องแรกที่พูดถึงไปสักหน่อยค่ะ ตรงที่มีความเป็นหนังแนวดราม่าครอบครัว แต่สอดแทรกความ coming of age เข้าไป ทำให้คนดูได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกับตัวละครหลักอย่างฟีบี้ค่ะเรื่องนี้เป็นหนังดราม่าที่เคลือบความแฟนตาซี ด้วยการนำเอานิทานเรื่องอลิซในดินแดนมหัศจรรย์มาใช้อธิบายความนึกคิดของหนูน้อยฟีบี้ค่ะ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเทคนิคการเล่าเรื่องที่นำมาใช้กับหนังแนวนี้ แล้วทำเอาคนดูอย่างเราๆเนี่ยเสียน้ำตากันได้ตลอดค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Finding Neverland หนังดราม่าแนวครอบครัว เรื่องราวของชีวิตที่ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบของนักเขียนผู้ให้กำเนิดปีเตอร์แพน หรืออย่าง Goodbye Christopher Robin เรื่องราวของเด็กชายผู้เป็นแรงบันดาลใจในการสร้างป่าร้อยเอเคอร์ และเหล่าผองเพื่อนของเจ้าหมีน้อย วินนี่เดอะพูห์ ผ่านเรื่องราวของผู้เขียนที่เคยผ่านการรบในสงครามอันแสนโหดร้ายมาก่อน ที่จะสร้างสรรค์นิทานเรื่องนี้ขึ้นมาค่ะ สี่ Come Away ในปี สองพันยี่สิบ อย่างที่บอกค่ะว่าการหยิบเอานิทานมาเล่าผ่านมุมมองของตัวละครที่ทำให้หนังแนวดราม่าครอบครัวถูกเคลือบไปด้วยความแฟนตาซีทำให้หนังแนวนี้ถูกเข้าใจผิดอยู่บ่อยๆ จากภาพที่เราเห็นในโปสเตอร์หนังค่ะ อย่างเช่นหนังเรื่องใหม่เรื่องนี้ด้วยค่ะ ที่โปสเตอร์เนี่ยดูยังไงยังไงก็แฟนตาซีผจญภัยแน่นอน แต่จริงๆแล้วเนี่ยเป็นหนังแนวดราม่าครอบครัว ซึ้งกินใจ อารมณ์เดียวกับ Phoebe in Wonderland Finding Neverland และ Goodbye Christopher Robin ค่ะ Come Away เป็นหนังครอบครัวที่เปิดตัวด้วยการที่ครอบครัวหนึ่งเนี่ยต้องเสียลูกชายคนโตไปตามมาด้วยอาการซึมเศร้าของผู้เป็นแม่ ส่วนพ่อก็ติดพนันสร้างหนี้สินเอาไว้มากมาย หนังผูกเรื่องราวไว้กับนิทานสองเรื่องค่ะ ลูกชายคนกลางที่ชอบเล่นกับพี่ชายในป่า สวมบทบาทไล่ล่าโจรสลัด รู้สึกผิดหวังจากการจากไปของพี่ชาย และสร้างโลกเนเวอร์แลนด์ของตัวเองขึ้นมา เด็กชายคนนี้คือปีเตอร์ค่ะ ส่วนน้องสาวคนเล็กที่พ่อแม่กำลังประสบปัญหาหนักอาจจะต้องส่งตัวเธอให้คุณป้าไปเลี้ยงดู สาวน้อยผู้เห็นป้าเป็นราชินีแสนโหดร้ายก็ได้หนีจากโลกแห่งความเป็นจริงและสร้างวันเดอร์แลนด์ในจินตนาการขึ้นมา เด็กหญิงคนนี้คืออลิสค่ะ หนังได้แองเจลิน่า โจลี่มารับบทแม่ ซึ่งเธอได้ร่วมเป็นหนึ่งในโปรดิวเซอร์หนังเรื่องนี้ด้วยค่ะ เรียกได้ว่าตัวเธอนั้นมีส่วนร่วมกับทั้งตัวเนื้อเรื่องและการแสดง จนอดสงสัยไม่ได้ว่าเธอกำลังเล่าเรื่องผ่านตัวตนของตัวเองอยู่หรือเปล่า เพราะอย่างที่เรารู้ข่าวกันดีค่ะว่าเธอนั้นต้องต่อสู้กับโรคซึมเศร้าและโรคมะเร็งเต้านม รวมถึงข่าวการหย่าร้างกับสามีเก่าแบรด พิตต์และยังต้องเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวเลี้ยงลูกๆถึงหกคนแอมมาว่าเธอน่าจะถ่ายทอดเรื่องราวของปัญหาครอบครัวและความซึมเศร้าผ่านหนังเรื่องนี้ได้อย่างงดงามเลยทีเดียวค่ะ และนี่ก็คือหนังและซีรีส์ที่นำเอาวรรณกรรมเยาวชนอย่าง Alice Adventure in Wonderland มาตีความใหม่เสริมเรื่องราวสะท้อนแนวคิดที่แตกต่างกันออกไปค่ะสำหรับคลิปหน้านะคะเราขอเปลี่ยนแนวค่ะยังคงอยู่กันที่ Alice in Wonderland ค่ะแต่คราวนี้มาสาย dark สายโหดกันบ้างมารอติดตามกันนะคะว่าจะมีหนังหรือซีรีส์เรื่องไหนเปลี่ยนพล็อตเรื่องแฟนตาซีสดใสให้กลายมาเป็น Wonderland ในแบบโหดๆได้รอติดตามฟังในคลิปหน้าค่ะ